นัยยะของพระธรรมเทศนาวันนี้ พระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายอุปริปันธาต ปิณฑปาตะ แปลว่าบิณฑบาต ที่พระพุทธเจ้าตรัสถามพระสารีบุตรเถระเจ้า ว่าท่านอยู่ด้วยทำอะไร หมายถึงว่าทำอะไรเป็นเครื่องอยู่ พระศาสดาถามสาวก สาวกก็เป็นพระอรหันต์ พระศาสดาก็เป็นพระอรหันต์ พระสารีบุตร ทูลพระพุทธเจ้าว่า อยู่ด้วยความว่าง พระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงเรื่องของ อาหารบิณฑบาตเรื่องของการไปบิณฑบาต การไปบิณฑบาต ผู้ที่หมดจดบริสุทธิ์แล้ว บิณฑบาต ที่ได้รับมานั้น เส้นทางที่เดินไปบิณฑบาตนั้น ถือว่าเป็น บิณฑบาตที่หมดจดที่บริสุทธิ์ เพราะว่า ขณะที่ออกไปบิณฑบาตก็จะเห็น รูปได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รส โดยเฉพาะรูปเสียงกลิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็รูปกับกลิ่นนี่แหละ รูปกับกลิ่นรูปกับเสียง ที่ได้ยินแล้วถ้าหากว่าเอามาปรุงแต่ง ก็จะเป็นโทษ ถ้ารู้ว่า ตนเองยังไม่ คลายความยินดีพอใจ ในรูปที่เห็นในเสียง ที่ได้ฟัง กลิ่นที่ได้สูดดมนั้น ก็นำมาเป็น ข้อปฏิบัติเพื่อที่จะ ลดละสิ่งเหล่านั้น ส่วนผู้ที่หมดจดบริสุทธิ์แล้ว ท่านก็ ยังใช้คำว่า ให้ศึกษา น่าสนใจนะ ให้ศึกษา ให้พิจารณา ให้เป็นเครื่องอยู่เนี่ย เพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่พบเห็นนี่ถ้าผู้ที่พ้นแล้ว ท่านก็พ้นแล้วท่านก็ทบทวน มีแต่ทบทวนนะ เข้าใจง่ายๆคือทบทวน ทบทวนข้อธรรมทบทวนความรู้ทบทวนสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้พบได้เห็นนั้น การทบทวนก็เป็นแต่เพียงการทบทวนแต่ว่าไม่ได้น้อมเข้ามาปรุงแต่งเพื่อให้เกิดความยินดีพอใจ ลักษณะของ บิณฑบาตที่บริสุทธิ์ น่าจะเป็นการจัดถวายเป็น บทเฉพาะพระอริยเจ้า ส่วนพระภิกษุผู้เป็นปุถุชนนั้น ซึ่งยังมี ราคะโทสะโมหะ เมื่อได้เห็นได้ฟังได้ยิน สิ่งนั้นสิ่งนี้ ในขณะที่ออกไปภิกขาจารบิณฑบาต กลับมา ก็จะได้รู้ว่า เรายังมีกิเลสอยู่ เรายังยินดีพอใจอยู่ เราจะต้องบำเพ็ญเพียร ฉันบิณฑบาตเสร็จแล้วต้องบำเพ็ญเพียร ต้องเร่งความเพียรต้องเจริญสมณธรรมเร่งความเพียร อันนี้คือ วิธีที่จะ เอามาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ส่วนท่านผู้ที่หลุดพ้นท่านเพียงเอามา ทบทวนเนี่ยท่านทบทวนคือเห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินแต่เอามาทบทวน ทบทวนการทบทวนนี่แหละเป็นวิหารธรรมที่น่าสนใจนะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับเหมือนกับการศึกษา การศึกษานี่ถ้าหากว่าไม่มีการทบทวน มันก็จะ เลือนหายไป จากความทรงจำ อย่างที่เราศึกษาตั้งแต่ชั้นประถม มัธยม ชั้นอุดม จนมาถึง ปัจจุบัน ถ้าเราไม่ทบทวนนี่ มันก็จะเลือนหายไป แต่ถ้าเราทบทวนอยู่บ่อยๆก็จะสามารถหยิบยกสิ่งที่ทบทวนที่ได้รู้ นั้นมาเป็น ข้อแนะนำพร่ำสอนคนอื่นๆต่อไปได้ หรือ อีกนัยยะหนึ่งก็ถือว่าเป็นคลังพระ สัทธรรมหรือคลังพระสัทธรรมเนี่ยภัณฑาคาริกนี่ ปริยัติมันจะมีอยู่ สองอย่างสามอย่างนะ ปริยัติ อลักขทูปริยัติเรียนมา แต่ว่าใช้ไม่เป็นมันก็มัดรัดลึงมัดตัวเอง ปริยัติอีกอันหนึ่งเรียนมาเพื่อ ประพฤติปฏิบัติแนะนำพร่ำสอน เรียกว่าปฏิบัติเรียกชื่อมัน เรียกชื่อลืมชื่อมันและอันที่สามเป็นภัณฑาคาริกะปริยัติแปลว่าเรียนเพื่อทรงไว้ จำไว้ทรงไว้ตรงนี้ท่านให้ความหมายว่าหมายถึงพระอริยเจ้าหรือพระอรหันต์ซึ่งท่านเป็นผู้ทรงข้อธรรม ธรรมะที่พระอรหันต์ ท่านกล่าวออกมาล้วนแล้วแต่เป็นความรู้ยิ่งเห็นจริง ถือว่าเป็นคลังของความรู้ถ้าสงสัยอะไร ความหมายอะไรไม่ถูกต้องชัดเจนหรือสงสัยนี่ไปถามพระอริยะจะได้ความหมาย ไม่ผิดเพี้ยน ถือว่าเป็นคลังพระปริยัติ ดังนั้นที่เราได้ฟังจากนัยยะของพระธรรมเทศนานี่ ที่กล่าวถึงว่า ถ้าเราละได้แล้ว ก็เพียงแต่ ทบทวนพิจารณาเอามาทบทวน หรืออีกอย่างหนึ่งว่าเหมือนเป็นเครื่องวัดนะที่ท่านสอนนี่ท่านสอนปรารภถึงผู้ที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์นะ แต่ผู้ที่เป็นพระอรหันต์นี่ ก็ต้องเอามาเปรียบเทียบเขาเพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างกัน ผู้เป็นพระอรหันต์ ท่านเป็นแต่เพียง เป็นเครื่องอยู่ ทบทวนก็คือเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องอยู่เท่านั้น เพราะหน้าที่ที่จะ บำเพ็ญเพียรเพื่อชำระ กิเลสตัณหา ไม่ต้องทำแล้วนี่วุสีตังพรหมจริยัง การประพฤติพรหมจรรย์ให้ประเสริฐกว่านี้ไม่มี ถือว่าจบแล้วจบพรหมจรรย์แล้ว กิจที่จะทำอย่างอื่นในลักษณะอย่างนี้ เช่นการเดินจงกรมการนั่งภาวนา เพื่อให้จิตเป็นสมาธิ เพื่อละ ทิฏฐิมานะกิเลสตัณหา นิวรณ์ ไม่ต้องทำแล้ว แต่ว่าเป็นการ เจริญสมณธรรม ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่ เหมือนกับว่าเป็นคลังเป็นคลังของธรรมะ จึงเป็นธรรมะจึงเป็นเครื่องอยู่ของท่าน ถ้าเป็นปุถุชนที่เปรียบอย่างพวกเรา ถ้าหากว่า ไม่ทบทวนเราอาจจะลืมใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอริยะท่านจะลืมไหม ถ้ามีเครื่องอยู่ บันทึกไว้แล้วจดจำไว้แล้ว ก็เป็นไปได้นะสมองนี่นะ สมองนี่มันก็จะเสื่อมได้ไหมแต่ว่า จิตของท่านนี่พ้นแล้วแต่ถ้าจะเอาถ่ายทอดออกมาให้ คนอื่นได้ยินได้ฟังเนี่ยก็ อาจจะมีหลงมีลืม อันนี้คือระดับสมองระดับสัญญาแต่ระดับจิตนี่ท่านพ้นแล้ว ดังนั้นพระอริยเจ้าบางองค์บางท่าน ท่านพ้นแล้วแต่ ปฏิสัมภิทาท่านไม่มี ความ ชำนิชำนาญในการทรงจำ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือการจะลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ไม่มี เมื่อไม่มี แต่ว่ากิเลสท่านไม่มี ท่านก็ไม่ต้องทำความเพียรก็ไม่ต้องมาหมั่นศึกษา เพื่อชำระกิเลสแต่เป็นเพียงการทรงไว้จำไว้เพื่อประโยชน์ ต่อการเผยแผ่ต่อคนอื่นๆ นั้นพระอรหันต์ที่ท่านมีทั้งหมด4ประเภท สุขวิปัสสโก เตวิชโช ชลพิญโย จตุสัมพิทัปปัตโต แต่ละ4ประเภทนี้เป็นผู้หมดกิเลสแล้วแต่คุณสมบัติ ของความรู้ จะกว้างแคบแตกต่างกันออกไป ดังนั้นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้า จึงเรียกว่าอยู่ด้วยความว่าง เป็นวิหารธรรม ของพระอริยเจ้า แต่จะมีข้อหนึ่งที่เราเป็นให้สังเกตว่าท่านนั่งเพื่อไตร่ตรองใคร่ครวญข้อธรรมนี่ เหมือนกับ ชมเชยนะ ชมเชยธรรมะ ชมเชยพระพุทธเจ้าชมเชยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ชมเชยข้อประพฤติปฏิบัติที่สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้ท่านบรรลุ ท่านประสบผลสำเร็จหรือชมเชยความ รู้ความสามารถ ของตนเอง เป็นลักษณะมีแล้วก็ชมเชยเฉยๆแต่ว่าไม่ ได้ บำเพ็ญเพียร เพราะว่า สิ่งนั้นก็ละได้แล้วอันนี้ก็ละได้แล้วทำนองนี้ สิ่งที่ยังละไม่ได้ ไม่มีแต่สิ่งที่จะเป็นความรู้เพื่อเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับการเผยแผ่ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้ นะต้องทบทวน ก็เป็นนัยยะที่เอาไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ดีนะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสแต่ละอย่างละอย่างนี้ ใช้สติใช้ปัญญาไตร่ตรองใคร่ครวญว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสอย่างนี้ เราปัญญาระดับของพวกเราที่ยังไม่ใช่ปัญญาชั้นสูงอย่างพระอริยเจ้าเราก็วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ ก็เป็นการนำธรรมะมาเป็น อารมณ์ท่านเรียกว่าธรรมวิจยะ หนึ่งในโพชฌงค์เจ็ดนะธรรมวิจยะ แปลว่าวิจัยธรรมวิจารณ์ธรรมการวิจัยธรรมวิจารณ์ธรรมไม่ เป็นเรื่องผิด เป็นเครื่องอยู่นะ ถ้าผู้ที่ท่านบรรลุแล้วก็วิจัยวิจารณ์ไป ด้วย เหมือนกับเป็นการชมมันนะ แต่ผู้ที่ยัง ไม่ได้บรรลุก็ วิจัยวิจารณ์ไป แล้วก็โอปนยิโกน้อมเข้ามาอันนี้เราละได้แล้วอันนี้เรายังละไม่ได้เราก็ต้องเพียรพยายามต่อไปอีกลักษณะนี้ จึงจะเป็นการโยนิโสมนสิการน้อมเข้ามา เป็นข้อประพฤติปฏิบัติคือฟังแล้วก็เปรียบเทียบเอา จิตของเรานี่ ว่ามันมี นิวรณ์ มีกิเลสข้อไหนตัวไหนที่เรายังค้างมันอยู่ยังคาอยู่ ยังผ่านมันไปไม่ได้ จะต้องบริหารจัดการกำจัดปัดเป่ามันด้วยวิธีไหน จะได้ไม่หลงไม่ลืม ไม่หลงตัวเองไม่ลืมตัวเองว่า คุณวิเศษที่ดียิ่งกว่านี้ยังมีอยู่อีกนะ ไม่ได้หมายถึงว่าบวชมาแล้ว สมาทานศีลแล้วบวชมาแล้ว พอแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นต้องเอามาเปรียบเทียบว่าโอ้ ราคะยังอยู่โทสะยังอยู่ โมหะยังอยู่ความอิจฉาริษยายังอยู่ เราจะปล่อยจะวางจะ กำจัดมันด้วยวิธีไหนอย่างไร ได้มากได้น้อยก็ขอให้ทำถึงไม่ได้ ก็จงลงมือทำพยายามทำไม่ได้หมายถึงว่าจะเก็บมันไว้นะ ถ้าจะเก็บมันไว้อันนี้มันไม่ถูกหลัก ต้องพยายาม กำจัดนะ ถึงแม้จะไม่ ประสบผลสำเร็จแล้วก็เป็นการรู้ตัวมัน รู้ตัวมันเพราะมันจะอยู่กับเราตลอดไปที่ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ ชำระสะสางมันออกไปจากใจมันก็อยู่กับเราต่อไปก็เรียนรู้เพื่อรู้กลมารยา รู้วิธีการของมันเพื่อที่จะไม่ให้หลงตกไปอยู่ใต้อำนาจของมัน จน หลงไม่ลืมหูลืมตา หรือไม่มีสติปัญญา ยับยั้งชั่งใจแต่ประการใด ก็มาเป็นข้อปฏิบัติในลักษณะอย่างนี้ท่านเรียกว่าโยนิโสมนสิการ น้อมเข้ามาที่ใจไตร่ตรองใคร่ครวญนั่นแหละคือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการฟังธรรม ถ้าเราฟังแล้วไม่น้อมเข้ามา ฟังแล้วไม่เข้าใจฟังแล้วก็ผ่านไป ก็ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรที่จะมา จัดการสิ่งที่มันครอบเราอยู่นี่ นิวรณ์ห้าเนี่ยพุทธเจ้าชี้ชัดเจนเลยไหม ชัดเจนเลยนิวรณ์ห้า ไปพิจารณาดู เราติดค้างข้อไหนหนักข้อไหน ก็ต้องจัดการข้อนั้น ถ้ามัน บรรเทาไปแล้ว ละได้แล้วก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ควรอนุโมทนาเลย ก็ไปไตร่ตรองใคร่ครวญ ในแต่ละวันแต่ละวันที่ได้ยินได้ฟัง อย่าให้มันผ่านไปเฉยๆโดยไม่จดจำ พรุ่งนี้ก็ โกนผม ก่อนเที่ยงนะบิณฑบาตก็ บอกโยมว่าหยุดบิณฑบาต2 วันวันที่9วันที่10ที่11นะวันที่10วันอาสาฬหบูชา11ก็วันเข้าพรรษา และพรุ่งนี้ทาง จังหวัดก็ขอพระไปร่วมกิจกรรม เวียนเทียนที่พุทธมณฑล จังหวัดสมุทรสาครที่อำแพง10 รูปใช่ไหม ขอ10 รูปตอนบ่าย ก็ปลงผม ห่มจีวรขอเอาสังฆาติไปด้วย ให้ท่านเบิร์ดนำไปเลย หรืออาจารย์อ่อนจะนำไปก็ได้นี่เคยไปดูหรือเปล่า ไม่เคยไปดูก็ไปชมดูก็ได้เขากิจกรรมเขา ทางจังหวัดเขามาจัด ไปร่วมกิจกรรม แต่ร่วมกิจกรรม ก็ดีนะไปร่วมกิจกรรม แต่ทางนี้ก็ต้องมีกิจกรรมเนี่ยถ้าจะไปก็ต้องไปด้วยกันทั้งหมดนะ เห็นไหม มันถึงจะดี ไปด้วยกันทั้งหมด ก็ไม่ต้องทำวัดเย็น ไปทำพิธีที่โน่น เอาอย่างนั้นดีกว่านะ จะได้ไม่ กังวล ดังนั้นพรุ่งนี้ก็ไปทำวัดที่พุทธมณฑล ไปตั้งแต่4 โมงเย็น ไปทั้งวัดนี่แหละ ทั้งชีทั้งพราหมณ์ไปหมดแหละ ไปทำพิธีเวียนเทียนที่พุทธมณฑล แล้วกลับมาก็ถึงเข้ามาเดินจงกรมไม่ต้องทำวัดเย็น ก็เอาตามนี้นะแต่พรุ่งนี้บอกโยมว่าหยุดบิณฑบาต2 วันมาทำบุญตักบาตรที่วัด วันที่10 11ไปเดินจงกรมกันทีนี้